มันน่าน้อยใจนะครับ เครื่องตัวอื่นเนี่ยขายดีอย่างกะเททิ้ง แต่โปรคัตเตอร์ตัวนี้นะครับคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกัน วันนี้ผมจะมาจัดโปรนะครับ ให้คนรู้จักกันไปเลย ถ้าสั่งตัวอื่นสเปคนี้นะครับพี่ๆอาจจะต้องจ่ายแพง แต่ถ้าพี่รับเครื่องนี้ไปนะครับพี่ๆอาจจะจ่ายแค่ 14,900 บาท แต่ผมไม่ขายนะครับ 14,900 บาท ผมขายให้พี่ 13,900 บาทครับตามสัญญานะครับว่าจะมาจัดโปรให้ หลายท่านอาจจะงงนะครับว่าทำไมขายถูกกว่าเก่าเพราะผมสัญญากับพี่ๆไว้ไงครับว่าผมจะมาจัดโปรให้ หรือพี่ๆชอบราคาเดิมครับ ฮ่าส่วนเรื่องคุณภาพนะครับ พี่ๆอาจจะกังวลนะครับ ว่าจ่ายถูกลงและจะโดนลดสเปคไม่ต้องกังวลนะครับ ราคานี้ผมตัดมอเตอร์ออกนะฮะหยอกครับหยอกไม่ตัดออกครับ มีแต่จะให้เพิ่ม ส่วนตัวเครื่องนะครับเขามีให้ใช้งานถึง 2 ระบบ จะมีระบบสับกับระบบบดนะครับ พี่ๆเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะใช้ระบบไหนในเครื่องนี้ ใช้งานง่ายไม่จุกจิกไม่งอแงแน่นอนครับ จะเอาไปสับย่อยสลายหรือบดใบไม้ตามสวนตามบ้านก็ทำได้สบายๆครับ ส่วนชิ้นงานที่ออกมานั้น ละเอียดยิบทำปุ๋ยได้เลยครับ ใครสนใจเครื่องบดสับโปรคัตเตอร์ 2 in 1 ตัวนี้ สามารถเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสามยอดมอเตอร์ยินดีให้บริการครับ เพราะที่นี่เรามีครบเรื่องวงจรการเกษตร มาจบงานกับสินค้าแบรนด์ชัยโยกันนะครับ สวัสดีครับ